ไปละพุ่น
คนกึกแล้วเห็นบ่ล่ะแม่
โอ้
โอ้เรียบร้อยแล้วเสียแล้ว
โอ้ย มิดอิ่มชิมบ่เห็น
มันยังหมุน โอ้ย
ไหวมันหมุนไหวเถอะเด้อ
อืม
คนเราขึ้นมาบ่แม่ ว่านเจ็ดว่ะเจ็ดเนาะ
เห็ดเผาะ650 บ่มื้อนี้
อ๋อไม่เพิ่นว่ามันสิมาช่วงบ่ายๆมาเด้อเราว่า
อืม เห็ดเผาะ ต้นฤดูเนาะ650 บาท
ใหม่ๆเลยเห็ดหอหนัง
จะมารอบบ่าย เห็ดเผาะ650เห็ดเผาะหนัง
มาเอาก็มา3-4 โมงแรก
โอ้มื้อนี้ก็ยามแลงๆพุ่นบ่
เวลาข้ามเก้าเวลา
กับนู่น
คือว่าล่ะตอนนี้เขาไปหาอยู่เนาะ
อึ่งเราก็เบิดแล้ว
เจ้าคือบ่เอามาแต่จะไปส่องแต่อู่
ห้วยอึ้งหลายเด้
มันบ่มีที่ว่ามันก็หลายโพดพู้นแหล้วอยู่พุ่นเนาะก็อยากมาเบิ่งอยู่บ้านเฮานี่แหล้ว
เด้ออึ้งว่างนั่นเด้อนั่นๆเขาจะพ่
เออ
บ่เอามานำมาขายพี่ก็ยังว่า
วมโจกขันอึ้ง
บ่ได้แก่มา
เออ
ไปเห็นตะเกียบเจ้าอยู่ในช่องเต้าอู่น่ะ
แล้ว ครับ
อืม
คุณเขาจะพ่วมโจกขันอึ้ง
ก็พะลูกเนี่ยเขาแค่คลิปน่ะ
แดกเป้งคือเก่า
แมงจีนูน
เขาว่าให้เจ้าเอามานำจะเอาไปหลายๆ
ว่ามัน ไปแล้วก็แก่มานำเนาะ
อืมแม่นอยู่ไปรอบนี้เนาะจะแก้มาอีกหลายๆโลด
ก็อยากมาเบิ่งแถวบ้านเฮานี่แหละบ่มีซ้ำแล้วว่าข้างในก็สิบ่ทันมีคือกันเนาะ
แกมาโลด บ้านห้ามมันก็มาทันหลายดอก
ครับ
อืม
เขามาแต่พุ่นเลย
ตอน
มาช่วงบ่ายๆเที่ยสิมาฮอดก็สิบ่ายๆพวกเราว่า
บ่ายๆพู้นแหละ แม่น หวายนั่ง
เออร่วมใส่กันแล้วเจ้าเดียว เอารถบักละบ่มีหยังดอก หาเงินไปเพิ่น
<chuckles>
เอาลูก ได้แล้วบ่ปิ้งหยัง
เบิ่งนี่เด้อครับ อุ้ยเขียดหมูแม่ไข่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เขียดหรืออึ่ง
เขียด
บ่
โอ้บ่เคยเห็นปานใดดอกเขียดอีโมเหรอ
อืม
ได้อีหยังแหน่ได้เขียนข้าวคำจักโล จะง่ายเอาไป
ตัวใหญ่อีหลีเนาะผมก็เห็นอันนั้นเพิ่น โอ้แต่ว่ามันตัวใหญ่อีหลีเนาะไข่อุ้งพุ่งอยู่
มันไข่วะ
ปานเขียดจะหน้าตัวบักใหญ่เลย
เขียดขาคำไข่
ครับแม่นผมว่ามันส่งคือเขียดจานนะ
เขียดหมวดมีอยู่บ่
เขียดผู้กองจังมี
เขียดผู้พัน
โอ้
<chuckles>
ตายเลยแบบ
อิหยังโอ้เต้นเต้นพู้นน่ะโอ้ออกสนั่น พู้น
สดบ่สดก็เบิ่งโลด
โอ้
เบิ่งแน่พี่น้อง
มื้อนี้เขียดขาคำมาหลายเนาะ
เต้นออกมันเต้นออกแล้วว่ามันสดหลาย
อืม
1,400ยังราคาเก่าอยู่เด้อครับเด้อบ่ขึ้นบ่ขึ้น
โลละ1,400
โลละ1,400
แมงแคงแมง
เขียดขาคำมื้อนี้ถุงเท่าใดครับเขียด
แมงแคงจิก
เฮ็ดถุงเท่าใดครับถุงละ100เพราะว่ามันตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อเขียดขาคำเนาะ
อึ่งแห้ง
เขาเฮ็ดให้อย่างดี อึ่งแห้ง แพ็กเท่าใดครับอึ่งแห้งแพ็กละ100เด้อครับเด้อ ไปปิ้งไปทอดกับตำบักถั่ว แมงแคงแมงแคงแต่ว่าแมงแคงหลายเด้อครับเด้อ
โอ้ดีเด้เป็นโลเนาะ โลละ1,400 บาทแมงแคงจิก
อันนี้ถุงเท่าไหร่น่ะ ครึ่งโลบ่เนี่ย ครึ่งโล700นะครับเด้อโลละ1,400เพราะว่ามีมากน้อยๆก็ได้อันเบิ่งทานน้อยเท่าไหร่นี่ จานละ80นะครับเด้อ
ต้องน้อยๆก็80 บาท แมงแคงจิก
แมงแข้งจิก
แมงช้าง แมงจีนูนไข่ แมงแคงคอนางจักจั่น น้ำผึ้งก็มี
เฮ็ดจั่งใด
แมงแคงคอ ไข่มดแดง
แง้ว
แม่นบ่มักแงว
หมากแงว หรือว่าหมากลิ้นจี่
มักลิ้นจี่ป่า
ลิ้นจี่อีสาน
ครับ
แข้งจิก
ตอนนี้จะมีแมงแคงมีไข่มดแดงเนาะกับเขียดมื้อนี้เขียดมาหลาย
แม่นนี่เด้
เออ เฮ้ยบ่แม่นตัวนี้ อันนี้แมงแคงจิก มา <laughs> อึ่งเนาะ
80 บาทค่ะ
อึ่งบักแดงอึ่งยาง
เรียนบักหลายด้วยค่ะ หนา
นี่ก็นำของเงิน เอาตัวเอาไว้ก็ได้ตัวก็เอาเอาต่อ เอาไปตอกไม้ถุงน่ะ ได้ยังไงอ้าย
โอ้ยว่าสิมาเบิ่งเห็ดเผาะคันบ่มีซ้ำ
บายบายเบิ่งเลยแม่สิตื้มให้ อันนี้มีตื้มให้นะ
แข้งหลายนอนหลาย
ให้พอช่วงบ่าย มือนี้ปล่อยหกหาเด้ อย่าง
เหลือ600 ค่าลงมาจักหน่อยเห็ดเผาะ
มื้อวาน700บ่
หรือว่าเพิ่นว่า700
โอ้มื้อนี้65
อันนี้ลงมา 650แล้ว
แต่ว่ามื้อนี้ ช่วงเช้านี่บ่ทันมาจะมาตอนบ่ายๆบ่
ที่นู่น
65เห็ดเพาะหนังเด้อครับ
ตอนหนังออกมาใหม่น่ะ
แม่นหยังโอ้อึ่งบ่ อึ่งหรือเขียด
เยี่ยมบ่
เขียดโม้
นี่บ่เลย4 โล5 โล
อืม เขียดอีโม
เขียด
มีแต่เขียดบ่แถวโอ้เขียดอีโม
อะไรอ่ะเนี่ย
เขียดอีโมโล160 บาท โอ๊ยอีหยังครับ
7 โมงเนี่ย160 อู้งามสุด
อืม อืม
นี่เป็นมะขามอ่อนอย่างดีเลย
ไข่เต็มท้องแล้วพอ ไข่เต็มท้องแล้ว
เจ็ดก็ค่ำกว่านี้
ข้างในได้เขียดขาคำลายอยู่ข้างในแม่น อืม อันนี้เขียดโมเนาะ โล160 บาท
มาเขาเก็บตัวนี้
ไว้มือแข็งซะก่อน
เออ
มันถึงเวลาฟักไข่แล้ว
<laughs> ลูกไผ บ่ถือว่าแต่ลูกเจ้าเพิ่นคือได้มาไวแท้โอ้
คนขาย
อืม เฮ็ดหยังคั่นนี่โอ้เบิ่งการ์ตูน
กระตุก
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า หนูมาขายบัว
หนูมาขายบัวค่ะ
อืมบ่ได้สนใจหยังเลยให้เบิ่งการ์ตูน
บึกการ์ตูนอย่างเดียว
บัวต้มอ่อน มันดีเลย บัวต้ม อืม
เม็ดบัวต้ม บัวจากตาลสูง ท่านบัวหวานเอามาขึ้นพ่อค่ะ
แม่นเหลือ
ท่านบัว
กินเบิดบอกค่ะเมื่อคืน
แต่ว่าแซ่บ
ถั่วต้มเอ้ยบ่แม่นถั่ว บัวต้ม
กินหลายมันสีขมลิ้นมาที่นี่ ให้กินไปเรื่อยๆนะ
บัวต้มถุงละ20 บาท
บัวเป็นสมุนไพร
แต่ว่าเป็นกำ บัวสดนั่น กำละ20 3กำ50 บาท
มีเฉพาะมันจะบ่ค่อย
ขอหน่อยที่คุณยางมา
เฮ็ดบัว
บัวหวานตาลสม ตลาดลานดอกจานพุระแถวโฮมไส้ข้างตมเขมราฐ อีหลาน้อยกับเบิ่งการ์ตูนอยู่นี่ละ มาขายของกับแม่
ไข่เป็ดก็มีด้วยค่ะ
หืมไข่เป็ดก็มี ถุงละ50 บาท
เหมือนเดิม ไข่เป็ดเหมือนเดิมเลย
บรรยากาศตลาดลานดอกจาน ตอนนี้เราก็อยู่ หลังตม ตลาดลานดอกจานจะเลยไปผลทั้งน้อยหนึ่งครับ ไปทางท่าเรือน้อยหนึ่งครับ ฮักนะริมโขง หมากมะเขือ หมากบักเดื่อกำลังสุกเลย ริมโขง หน้าเทศบาลอำเภอเขมราฐ